ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเวฟทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเฮียรุทเวเปอร์นะวันนี้นะครับผมมาตามสัญญานะครับผมนี่นะครับ Pulse Aio Kit นะครับจากค่าย VANDYVAPE นะฮะนี่ TonyBProject ก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงโทนี่นะครับก็ ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับอ่ะบอกก่อนนะครับพี่น้องอันนี้ผมได้มาจาก ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผมก็ซื้อต่อเข้ามานะฮะก็ในกล่องนะครับที่ให้มาก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ให้พี่น้องดูตัวเครื่องก่อนนะครับ อันนี้มือผมอาจจะมันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเหงื่อมันชอบออกที่มือนะฮะพี่น้องนะ นี่ ก็อันนี้ผมได้ลองเล่นไปบ้างแล้วเป็น คอยโรงงานนะฮะลองฟิลคอยโรงงานดูก็ถือว่า ฉ่ำนะ กลิ่นลินิกได้ค่อนข้างที่โอเคนะครับ รูปทรงด้านในนะครับนี่ ลุงโทนี่นะครับ อ่ะเรามาดูในกล่องกันบ้างนะครับว่ามีอะไรให้บ้างเป็นคอยโมนะครับคอยโม RBA นะฮะ ก็รูลมนะฮะ รูลมปรับได้นะครับ ก็คล้ายๆ Unitank นะครับเป็น Unitank นะฮะ เปิดจุกแล้วก็เติมนะครับเติมน้ำยาด้านนี้ด้านบนนี้นะฮะห้องเครื่องนะครับสำหรับห้องเครื่องก็ คล้ายๆนะครับคล้ายๆอะตอมไคลินนะ ห้องเครื่องคล้ายกันเลยนะครับอะตอมไคลินก็ประมาณนี้นะครับที่จับลวดนะครับมีอยู่4ด้านนะครับสามารถเล่นเป็น ลวดพันทวนเข็มได้แล้วก็ตามเข็มได้นะพี่น้อง แจ๋วแจ๋วอันนี้นะครับแท้งนี้ก็จุน้ำยาได้ประมาณ3 ml 4 ml ประมาณนี้นะฮะพี่น้องนะ ด้านหลังก็เป็น รูปชีพจรนะฮะด้านหน้าก็เพาเลยนะครับเพาส์ <laughs> ก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่มีถ่านขนาด21700 ใส่ก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี drip tip มาให้นะครับ drip tip สีขาวอย่างนี้นะฮะ drip tip นะครับ drip tip ก็สามารถดึงออกได้นะครับพี่น้องสำหรับใครที่ไม่ชอบนะฮะ ก็เป็นขนาด 0.6 นะฮะ 0.6 โอห์มนะครับก็อันนี้วัตต์ก็บอกมาว่าควรที่จะเล่น 18-26 วัตต์นะฮะก็อันนี้เอาไว้ใช้กับพวก นิโคตินประมาณ 6-9 นะฮะถึง 12 ประมาณนี้ใช้ได้นะฮะลวดนะฮะลวด 0.4 นะครับลวด 0.4 พันมากี่รอบพันมา 6 รอบแกน 2.5 นะครับอ่ะอันนี้เราก็จะยังไม่ใช้นะฮะ เราจะไปใช้อย่างอื่นกันนะครับเป็นที่ตัดขาลวดนะฮะที่ตัดขาลวด นี่คือแนะนำมาเป็น7มิลนะฮะนี่เขาชี้ไว้ให้แล้วนะครับ แต่เราค่อยใช้นะฮะ นั้นก็มี O-ring นะครับ O-ring แล้วก็น็อตนะครับแล้วก็ไขควงแล้วก็ อันนี้ก็เอาไว้ขันที่ปุ่มนะฮะ แล้วก็มีสายไทซีนะครับคู่มือ มาทีนี้เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่การเสียเวลาพี่น้องด้วยนะฮะ ใครที่อยากอ่านคู่มือก็ เลื่อนไปดูเมื่อกี้นะฮะแล้วก็กดหยุดไว้นะฮะมา อันนี้คงผ่านไปเลยดีกว่านะพี่น้องนะเพราะว่า นะพี่น้องน่าจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ น่าจะสนใจแบบเป็นคอยโมมากกว่านะฮะ บวกลบนะครับ นี่ ใส่ถ่านขนาด18650นะฮะ ก็มีเป็นปลอกถ่านมาให้อย่างนี้นะฮะ นี่หน้าจอนะครับก็จะขึ้น VandyVape นะฮะ มาดูกันนะครับว่าปรับวัตต์ อันนี้80วัตต์นะครับผมปรับได้80วัตต์80วัตต์ถึง5วัตต์นะฮะ อันนี้นี่ที่บอกนะครับก็เอาไว้จับงี้แล้วขันออกนะ ก็เอาไว้เปลี่ยนปุ่มได้นะครับพี่น้องใครที่ ชอบแต่งนะเป็นคนชอบแต่งก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนปุ่มได้ ปุ่มนะครับเอาไม่ยื่นออกนะครับจากฝานะฮะนี่พอดีเลยเรียบไป กับฝาเลยนะฮะ ส่วนรูลมก็อยู่ด้านนี้นะฮะ ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับถามมาว่าถ้าเทียบกับ BB นะฮะถ้าเทียบกับ BB อันไหนมันใหญ่จะเล็กกว่ากันนะครับมาเรามาเทียบกันก่อนนะฮะความสูงนะฮะความสูงผมว่า BB สูงกว่านะฮะ BB สูงกว่านะครับ นี่แต่หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะฮะหน้าตาคล้ายกันเดี้ยเลยนะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ย ตัวเพาจะสูงตัวเพาจะอ้วนกว่านะฮะโอ้โหอ้วนกว่าเยอะเลย โอ้โหอ้วนกว่าเห็นเลยพี่น้องดูดิ <laughs> นะครับ ก็ B ก็จะบางกว่านิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะใหญ่กว่านะครับเต็มไม้เต็มมือดีนะพี่น้องนะ ความเบานะครับความเบาตัวนี้เบากว่านะครับเบากว่า BB นะฮะโมอะตอมตัวนี้กันก่อนดีกว่านะฮะ เนี่ยข้อดีนะครับพี่น้องข้อดีก็คือไม่ต้องนะฮะไม่ต้องมี adapt นะครับหรือตัวที่เอาไปโมนะครับอย่างพวก Panda อะไรพวกนี้พวก Panda ก็จะต้องมี adapt มันนะครับแล้วก็ไปใส่เครื่องนะถึงจะโมได้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องนะฮะอะตอมตัวนี้ไม่ต้องก็ใส่ได้เลยอย่างนี้ได้เลยนะฮะเราไปใส่เครื่องเราได้เลย นี่ก็ขออนุญาตใช้เป็นลวดหนูนะฮะลวดเอเลี่ยนจากค่ายหนูนะฮะลวดหนูนะเป็นลวดเอเลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ลวดเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ลองเทสกันนะครับว่า เจ้า คอยโมของเพาเนี่ยจะเด็ดแค่ไหนนะครับ โอ้โห ไม่มีผิดหวังนะครับ ไม่มีผิดหวังอยู่แล้วนะฮะรถหนูนะฮะ โอ้ยแสบมือ <laughs> ประมาณนี้นะครับนี้นะครับขั้วด้านล่างนี้นะครับพี่น้องเห็นหรือเปล่านะฮะขั้วด้านล่างนี้ก็สามารถ เอาไขควงนะครับเอาไขควงแล้วก็ขันแล้วก็ ปรับขึ้นมาได้นะปรับขึ้นมานิดนึงได้นะครับถ้า มันไม่อ่านอะตอมนะครับ ถ้าขั้วบางอันมันเตี้ยเกินไปเงี้ยนะฮะก็สามารถขันนะฮะขันออกมาได้นิดนึง ปึ๊บนี่เอาอะตอมแพนด้ามาใส่นะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับพี่น้อง drip tip อันเนี้ยนะที่เขาให้มาเนี่ยลื่นมากนะครับต้องหาผ้าหรืออะไรเนี่ยมาช่วยจับนะครับในการหมุน มันลื่นจริงนะฮะ ครับ ก็ใส่เป็นพวก Unitank Bolo Tank อะไรพวกนี้ได้นะครับนี่อย่างเงี้ยนะก็ใส่ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของพี่น้องนะครับจะชอบแบบไหนไปแต่งกันแบบไหนนะฮะกด3ทีมีอะไรให้บ้าง1 2 3กด3ทีมีโหมดนะครับโหมดต่างๆนะครับก็เลื่อนไป ใครเล่นโหมดไหนก็เลื่อนไปนะฮะเนี่ยอันนี้ก็มีแบบโหมดบายพาสด้วยนะครับโหมดยิงสดนะโหมดโวลต์นะฮะ โอเคนะครับกดอันนี้พร้อมกันไงล็อกโอเคนะครับ กดบวกกด ปุ่ม vape กับปุ่มบวกพร้อมกันนะฮะนี่ก็ unlock ก็ปลดล็อกนะครับ ลองดูกดนี้ อันนี้คือกลับหน้าจอนะ <laughs> ไม่รู้จะกลับหน้าจอเพื่ออะไรนะฮะแล้วเรียบร้อยนะครับโมแล้วเรียบร้อยมา เรามา test กันเลยนะครับ ดูลมก่อน ก็ใส่น้ำยาด้านนี้นะครับผมชอบตรงปุ่มเนี่ยนะฮะมันไม่ยื่นออกมาเยอะเกินนะฮะ มันเนียนไปกับฝาเครื่องเนี้ยมัน ดูสวยดีดูดีดีนะฮะ มาเดี๋ยวผมชิมก่อนคำแรกนะฮะ ฟิลสูบนะครับผมฟิลสูบค่อนข้างที่จะโล่งนะฮะ เดี๋ยวผมลองปรับรูลมก่อน ปิดสิ ถ้าปิดรูลมนี่แน่นเลยพี่น้องนะฮะแน่นนะสำหรับใครที่ชอบฟิวแน่นๆนะ เดี๋ยวผมจะไม่เปิดสุดแล้วกันนะเมื่อกี้เปิดสุดมันโล่งไปหน่อย ประมาณนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง ว้าวว้าวว้าว โอเคนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกมุมหนึ่งนะครับไป โอเคนะครับพี่น้องเรามาเจออีกมุมหนึ่งนะครับมา นี่เป็นไงสวยงามหรือเปล่าพี่น้องนะฮะ โอ้ ก็ใครนะครับสำหรับใครที่อยากลองนะครับอยากลองฟิล VB นะครับแต่ว่า งบไม่ถึงนะงบไม่ถึงก็มาเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับสามารถปรับแต่งได้เยอะด้วยนะฮะ นะครับอะตอมคอยโมที่ให้มาเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะหวานฉ่ำเลยนะพี่น้องนะก็ใครที่เคยใช้ไคลินอยู่เนี่ยนะไคลิน อะตอมแทงไคลินนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ feel เดียวกันเลยคล้ายๆเลยนะครับฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ด้านหลังนี้นะฮะ ด้านหลังนี้พี่น้องเห็นหรือเปล่านะฮะมันก็จะบอกนะครับว่าเหลือน้ำยาเท่าไหร่แล้วนะครับนี่เห็นไหม การจ่ายไฟนะพี่น้องการจ่ายไฟมาเร็วนะจ่ายไฟมาเร็วแล้วก็ ไม่มีตกนะ ประมาณนี้ก็อารมณ์เดียวกับ BB เลยนะครับอารมณ์เดียวกับ BB เลยก็รูปทรงเหมือนทุกอย่างนะก็ใส่ถ่านได้3ขนาดนะครับพี่น้อง18650 20700แล้วก็21700นะครับ3ขนาดอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็วิธีแล้วก็ เวลาใส่ถ่านเนี่ยมันก็ ไม่ต้องมี belt นะครับก็ว่าดึงดันออกได้เลยนะครับจากด้านหลัง นะครับดันปุ่มกดอะไรพวกนี้ดีหมดนะครับ รูปทรงสวย นะครับก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีจำหน่ายนะครับพี่น้องนะใครที่สนใจจองทักมาที่ Facebook นี่ได้เลยนะครับครับ เสียดายอย่างเดียวนะผม ติเรื่อง drip tip นิดนึงนะครับผม มันค่อนข้างที่จะลื่นนะครับเวลาถอดออก อ่ะมาถึงการให้คะแนนนะครับการให้คะแนนผมให้ตัวนี้ไป9เต็ม10นะครับ9เต็ม10เลยนะครับคือไม่มีอะไรจะให้ตินะฮะคือดีมากทุกอย่างดีหมด perfect หมดนะครับ เหลือแค่ drip tip นะครับแล้วก็เรื่องความอ้วนเป็นนิดนึงนะแต่ก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับมันไม่มีผลอยู่แล้วนะในการใช้งานการจ่ายไฟอะไรพวกนี้มันดีหมดนะครับวัสดุดีด้วยแล้วก็สามารถไปแต่งได้ด้วยแต่งได้เยอะนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชอบแต่งนี่ก็ นะไปจัดเต็มกันได้นะครับที่ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ Pulse Aio Kit นะครับจากค่าย VandyVape นะฮะไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ